EXP episode ที่ สิบแปด เราจะมาพูดถึงเกมที่มีมูลค่า สามร้อย บาท ที่ให้คุณผู้ชมได้เล่นเป็นนักสโนว์บอร์ดและก็ sandboard ใน สอง โหมดการเล่น หรือจะพูดให้ถูกก็คือเกมเดียวกันแต่ว่ามี สอง เวอร์ชันซึ่งเกมดังกล่าวมีชื่อว่า Alto Adventure และก็ Alto Odyssey ที่ล่าสุดออกมาวางจำหน่ายเป็นเวอร์ชัน Alto Collection ที่ให้เราโหลดมาเล่นได้ฟรีๆจาก Epic Games Store นั่นเอง ฉะนั้นวิดีโอนี้ผมจึงทำออกมาเพื่อบอกเล่าคุณผู้ชมเพราะเกมแจกฟรีจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ เอาล่ะต่อไปทีนี้เรามาพูดถึงระบบเกมและก็สิ่งที่ผมชอบจากการได้เล่นเกมเกมนี้กันบ้างครับ ต้องบอกว่าผมเริ่มเล่นใน part Alto Adventure ก่อนครับ ซึ่งเกมนี้จะให้เราโลดแล่นไปในฉากภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ วิธีการเล่นนั้นใช้การควบคุมที่ง่ายมากๆครับ เพราะเกมใช้แค่ปุ่มเดียวในการเล่น ถ้าคุณผู้ชมใช้คีย์บอร์ดก็กดแค่ปุ่ม Space Bar ใช้เมาส์ก็เพียงแค่คลิกซ้าย หรือถ้าถนัด controller อย่าง Xbox ก็กดแค่ปุ่ม X เท่านั้นครับ วิธีการควบคุมแบบนี้มันจะทำให้ผมเข้าใจได้ว่า Alto Collection คงเป็นเกมที่ลงให้กับมือถือมาก่อนอย่างแน่นอน ซึ่งพอเข้าไปเช็คก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ยกตัวอย่างใน App Store ของ Apple ก็มีลงขายเอาไว้จริงๆ ในราคาเกมละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทีนี้แม้ผมจะบอกว่าเรากดแค่ปุ่มเดียวในการเล่น แต่ว่าด้วย mechanic และก็ Level Design ที่ทางผู้พัฒนาสร้างขึ้นมา มันทำให้เกมนั้นไม่เหมือนกับเกมกดกระโดดแบบนี้ทั่วๆไป ที่เราแค่กดข้ามสิ่งกีดขวางอย่างเดียว Alto จะให้คุณไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของความลาดชันในแผนที่ ชันมากก็จะลงไปเร็วขึ้น หรือว่าการลอยขึ้นสูงในช่วงกระโดดก็ทำให้ความเร็วค่อยๆ ลดตามกลไกของฟิสิกส์ดังนั้นเกมมันก็มีช้ามีเร็วขึ้นกับสภาพภูมิประเทศและก็ทักษะของผู้เล่นครับ นั่นก็เพราะว่าในฉากยังมี object ต่างๆ ให้เราได้เก็บให้เราได้ทำแต้มหรือว่าเป็นอุปสรรคด้วยได้แก่ลามะที่เป็นเหมือนกิมมิคของผู้พัฒนา ชนลามะก็จะได้คะแนนลามะเพิ่มในการผ่านบททดสอบของด่านนั้นๆ เหรียญที่เป็นระบบเงินของเกม ซึ่งเงินเหล่านี้จะเอามาซื้อไอเทมตัวช่วยต่างๆในการเล่นได้ครับก้อนหินที่เป็นอุปสรรคสกัดกั้นเรา ชนครั้งเดียวจะต้องไปเริ่มเล่นใหม่ทันที หรือจะเป็นไอเทมพิเศษอย่าง magnet ที่ช่วยดึงดูดเหรียญในระยะเวลาสั้นๆ และ feature หรือปีกสีฟ้าที่ทำให้ตัวละครเราลอยได้ ส่งผลให้ช่วงเวลาดังกล่าวเราจะไม่หกล้มหน้าคว่ำทิ่มหิมะ ไม่ว่าจะชนอะไรหรือว่าเคลื่อนผิดท่าแบบไหนก็ตาม เอาละแต่ความสนุกของเกมสำหรับผมมันอยู่ตรงที่เราสามารถกดกระโดดแช่ไว้ เพื่อให้เกิด backflip movement หรือว่าการม้วนตีลังกา ข้อดีของท่านี้ก็คือเราจะได้คะแนนเพิ่มพิเศษ แต่ที่เจ๋งกว่าก็คือเมื่อ landing อย่างปลอดภัย มันจะเพิ่ม buff speed boost เพื่อช่วยเพิ่มความเร็วชั่วคราวทำให้เราสามารถชนทะลุก้อนหินได้นะครับ แล้วก็ยังมีผลมากๆหากเราไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ จนต้องเผชิญหน้ากับ The Elder ก่อนจะพูดถึง Elder ผมขอยกข้อดีอีกเรื่องของเกมที่แตกต่างจากเกมแนวเดียวกันเกมอื่นๆ ก็คือ ปลายทางของเกมนี้ไม่มีสิ้นสุดครับ ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิด เพราะว่า Alto Collection จะให้คุณสโนว์บอร์ดไปเรื่อยๆ เอาแค่ว่าคุณไม่ล้มหรือว่าไม่ตกเหวไปเองก็พอ ฉะนั้นเกมจะไม่ได้มีเส้นชัยให้นะครับ แต่ Level Design จะออกแบบวิธีการผ่านโดยการกำหนด checklist ให้เราทำในด่านนั้นๆแทน เช่นเลเวลหนึ่งให้เราตีลังกา สอง ครั้ง ชนลามะสิบ ตัว และไปให้ไกลอย่างน้อย ห้าร้อย เมตร อะไรทำนองนี้เป็นต้น ซึ่งแต่ละด่านก็จะมี checklist ให้เราได้ทำสามข้อนะครับ ทำได้หมดทุกข้อก็จะผ่านไปยังเลเวลถัดๆไป แต่มันก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับตรงที่ว่าคำว่าเลเวลมันไม่เชิงว่าเปลี่ยนฉากนะสำหรับผมมันก็คือด่านเดิมนั่นแหละครับทว่าเกมก็ชดเชยโดยการ random location ทุกครั้งที่เราเล่นทำให้แต่ละรอบมีสภาพภูมิประเทศไม่เหมือนกันนั่นเอง เอาละคราวนี้เรากลับมาที่ Elder กันครับ ต้องบอกว่า The Elder นั้นผมเจอเขาเฉพาะเวอร์ชัน Alto Adventure นะ โดยเขาจะปรากฏตัวเมื่อเราไปได้ไกลเรื่อยๆ Elder จะออกมาแล้วก็แข่งกับเราครับ ซึ่งถ้าแข่งเฉยๆก็คงไม่ได้มีผลอะไรถูกไหม แต่อันนี้ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าลุงแกเล่นใช้ไม้ไล่หวดเราให้ล้มด้วย ดังนั้นมันก็เลยเหมือนเกมไล่จับคุณผู้ชมครับ ประเด็นก็คือ Elder เขาจะเร็วกว่าเราถ้าแล่นไปแบบปกติ ฉะนั้นมันจึงบีบให้เราทำ backflip หรือว่า trick อื่นๆ เช่นขึ้นไปไต่เชือก เพื่อเป็นการ trigger speed boost ให้เราหนีพ้นการไล่ล่าของลุง Elder นั่นเอง อีกทั้งเกมยังมีกิมมิคเล็กๆให้เราได้ภูมิใจด้วยนะครับ นั่นก็คือถ้าเราทำ backflip สำเร็จบ่อยๆ ผ้าพันคอของเราก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆตามไปด้วย นอกจากนั้นก็จะเป็นระบบสภาพอากาศที่เป็น dynamic หรือว่าช่วงเวลาของวันที่หมุนเวียนไปตลอดการเล่น ก็ทำให้เกมในฉากเดิมนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Art Direction ก็ทำออกมาได้สวยงามตามสไตล์เกมอินดี้แบบนี้ครับ เอาละข้อมูลสุดท้ายในช่วงที่ผมได้เล่นเวอร์ชัน Adventure ก็คือผมสามารถปลดล็อกตัวละครใหม่อย่างมายาที่มี skill ไม่เหมือนตัวละครเริ่มต้นของเกม เธอจะเด่นในด้านของการทำตีลังกาได้เร็วกว่า แต่ก็มีข้อด้อยตรงที่ความเร็วในการไปข้างหน้าจะน้อยกว่าครับ ส่งผลให้การกระโดดข้ามหน้าผาหรือว่าเนินสูงๆนั้นทำได้ยากกว่าตามไปด้วย โดยอันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นแต่ละท่านจะเลือกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเล่นไปอีกเรื่อยๆก็น่าจะมีตัวละครใหม่ๆให้ได้เลือกใช้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับคุณผู้ชมที่เล่นไปไกลแล้วยังไงก็แวะมาให้ข้อมูลกันได้นะ ต่อไปเรามาพูดถึง Alto Odyssey กันบ้างครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเราจะเปลี่ยนจาก Snowboard มาเป็น Sandboard แต่ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจแล้วนะครับ ในช่วงเริ่มเล่นอุปกรณ์ที่ใช้จะยังเป็นบอร์ดทั่วๆไปอยู่ครับ ทีนี้ความแตกต่างของความเป็นทะเลทรายกับเนินหิมะก็คือทรายมันจะคาดเดาได้ยากกว่า บางจุดมันอาจจะเป็นเนินขึ้นมาได้บ่อยกว่าฉากหิมะ รวมทั้งกลไกภายในฉากที่เปลี่ยนไปพอสมควร เช่นบอลลูนที่เราสามารถใช้เป็นจุดกระโดดอีกหนึ่งจังหวะเพิ่มขึ้นได้ พายุหมุนที่ส่งตัวละครให้ลอยสูงขึ้น หรือแม้แต่การปลดล็อกแผ่น sandboard ของจริงที่ช่วยเพิ่มระบบการสไลด์บนกำแพงที่ช่วยยกระดับรูปแบบการเล่นให้สนุกขึ้นไปอีก แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณผู้ชมอยากยกระดับคอมพิวเตอร์ของตัวเอง ก็แวะไปที่ Advice นะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ใกล้บ้านที่มีอยู่กว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยและก็สปป.ลาว รวมทั้ง Advice ยังมีบริการ service ซ่อมบำรุงและก็ดูแลหลังการขายด้วย หรือจะสั่งออนไลน์ทาง advice dot co dot th นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวเอาละครับสุดท้าย EXP ตอนนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ย้ำอีกทีว่า Alto Collection แจกฟรีใน Epic Store ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะ ส่วนคุณผู้ชมที่ถนัดแพลตฟอร์มอื่น เกมก็ยังมีลงใน PlayStation สี่ Xbox One ด้วย ส่วนใน Nintendo Switch ยังอยู่ในช่วงที่กำลัง port ลงนะครับ ยังไงแฟนๆ Nintendo รอกันหน่อยก็แล้วกันนะ ท้ายในท้ายสุดวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ